ครับวันนี้ช่างเซ้งพามาชม นะครับ รถแวน นะครับรถแวนนะครับรถครอบครัว ยุค 90 นะครับรถ SUV ยุค 90 นะครับ คันนี้เป็นรถแวน TFR นะครับ TFR ไทยลุ่งนะครับจอด คู่อยู่กับ รถแวน Wizard นะครับถ้าเป็นบ้านเรานะครับทรงก็จะประมาณคล้ายๆเวก้านะครับแต่อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าไฟตาลึกนะครับคันนี้เป็นตัวนอกนะครับก็ เดี๋ยวอาจจะมาแบ่งคลิปรายละเอียดย่อยนะครับแต่เอาเป็นว่ามันคือรถ SUV ยุค 90 นั่นเองนะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง นะครับก็ เรามาแบ่งย่อยกันนะครับคันนี้ก็เป็นของคุณน้าจากทางใต้นะครับก็เดี๋ยวช่างเซ้งทำรายงานคลิปทุกขั้นตอนนะครับคันนี้หัวใจไม่ใช่ 4JA 2005 นะครับไม่ใช่มังกรฝาทองนะครับคันนี้หัวใจ 4JG2 นะครับ 3,100 cc นะครับคุณน้าก็เก็บ รถนะครับ ครอบครัวนะครับน่าจะรถคันแรกนะครับเอามาปั้นนะครับก็ใช้งานได้นะครับระบบเบรกช่วงลงช่วงล่างห้องเครื่องนะครับจัดการโละใหม่ทั้งหมดนะครับเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับโละใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ชุดไฟนะครับก็จัดการเปลี่ยนหน้ากากนะครับโครเมียมนะครับมีหน้ากากโครเมียมโลโก้นะครับชุดไฟแท้ นะครับไฟหน้านี่แท้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาอาจจะเทียบหน่อยนะครับแต่เป็นตาเพชรนะครับชายล่างนี่ช่างสรรหา ไฟชายล่างตาเพชร นะครับ3สายนะครับมาจัดการใส่ให้นะครับก็รออะไหล่ช้านิดนึงนะครับแต่ว่าประกอบแบบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็วิ่งใช้งานได้จริงนะครับคันนี้ขอบอกวิ่งดีมาก นะครับ ก็คือ อัตราเร่งอะไรพวกนี้คนละเรื่อง นะครับมาชมภายในกันบ้างนะครับ นี่ภายในจัดพวงมาลัยใหม่ นะครับมีเกวัดบูทนะครับขานี่สวยงามมากนะครับขาแบมโบ นะครับ บ้านบางแดดนะครับเบิกใหม่นะครับเบิกใหม่เบิกห้างนะครับหาซื้อยากอยู่เหมือนกันนะครับนี่หัวเกียร์ใส่ใหม่นะครับตำแหน่งคันเกียร์นี่ตรงเป๊ะ นะครับคือ จะขับมันเลยนะครับในคันเกียร์แบบนี้นะครับมันจะสูงแล้วก็เหมาะมือเลยนะครับพวงมาลัยใหม่นะครับพวกมือจับ นะครับนี่นะครับมือจับนี่นะครับมือจับแท้นี่นะครับอะไรเก่าก็นี่นะครับอยู่ในรถอยู่ด้านหลังอีกเป็นกองนะครับมือดึงเปิดประตูอะไรพวกนี้นะครับตรงไหนที่ช่างมองแล้วหาซื้ออะไรยากนะครับช่างก็จะสั่งมาใส่ให้คุณน้านี่นะครับก็เดี๋ยวเราไปกุภายในแล้วก็อาจจะทำเรื่องเบาะสักนิดนึงเบาะก็อาจจะขัดก็น่าจะใช้ได้นะครับนี่นะครับ กุภายในสักหน่อยนะครับ อะไรเก่าก็ไม่ต้องห่วงนะครับเต็มหลังรถกันเลยทีเดียวนะครับ ล้นนะครับคันนี้ก็ คุณน้าอยู่ทาง พังงาภูเก็ตนะครับนี่นะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับก็เอาเป็นว่าใช้งานได้แล้วนะครับขยายท่อไอเสียนะครับปลายท่อสวยงามปลายท่อรุ่นนี้สวยงามมากนี่นะครับ ปลายท่อแบรนด์ชั้นนำนะครับสวยงามมากนะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งคันแวนไทยรุ่งอ้ออีกอย่างที่ช่างยังหาไม่ได้เลยก็ โช้คค้ำฝากระโปรง นะครับเดี๋ยวอาจจะ มันยังหาไม่ได้ครับโช้คค้ำฝาท้ายหลังนะครับก็ นี่นะครับ พาชมนะครับตีคู่กับ Wizard นะครับ Wizard นะครับก็ เป็นรถ SUV รถครอบครัวนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่นะครับจอดตีคู่กันเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแบ่งแยกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาโชว์หัวใจเอ้าเครื่องเหมือนกันด้วยนี่ 3,100 ปะทะ 3,100 เดี๋ยวเราเปิดคันนี้หน่อย เดี๋ยวต้องรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวตัดคลิปไม่ทัน ส่งไลน์ได้ไม่เกิน5นาที นี่นะครับ 3,100 ปะทะ 3,100 อ้าว นี่นะครับเครื่องยนต์หัวใจเดียวกัน ปุ๊บ ชะแวบมีโช้คค้ำกับฝากระโปรงเหมือนกันด้วย นะครับ3,100 cc